สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันนี้สามคู่จะมาจากสามประเทศเลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูไมซ์ครับทีมอันดับสิบเจ็ด วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางยูเนียนเบอร์ลินทีมอันดับสิบห้าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเบอร์ลินเอาชนะ สี่หนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับไมซ์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้เวเดอร์เบรเมนมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางยูเนียนเบอร์ลิน ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ไลป์ซิกมา สองศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไมซ์นี้ตรงกลางที่มีทางนาดิมอามิรีนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางลูโดวิชอาชอครับส่วนทาง ยูเนียนเบอร์ลินนะครับจะมีอันดรัสชาเฟอร์ตรงกลางและหน้าเป้าจะเป็นทางเควินฟอร์ลันครับก็ต้องบอกว่าไมซ์ออกทะเลลึกไม่ชนะใครในลีกมาเก้าเกมติดๆแล้วนะครับแถมตัวเจ็บตัวไปทีมชาติมีพอสมควรครับต้องมาเจอยูเนียนเบอร์ลินที่ช่วงหลังก็ต้องบอกว่ากระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยห่วยเหลือเกินนะครับแต่ว่าเกมเยือนยังน่าห่วงครับไม่ชนะใครมาเก้าเกมติดแต่ผมมองว่ายูเนียนเบอร์ลินอยู่ในช่วงขาขึ้นครับไมซ์อยู่ช่วงขาลงผมมองว่าภาพรวมยังดีกว่านิดๆสำหรับเบอร์ลินนะครับน่าจะยันได้ครับคู่นี้น่าจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปที่ เอฟ เอ ครับรอบ replay กันนัด replay กันระหว่างแอสตันวิลล่ากับเชลซีในเวลาตีสามนะครับโดยเกมที่แล้วเจอกันมาเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ วิลล่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงบ้านเลยห้าประตูต่อศูนย์ครับอย่างโหดครับส่วนทางเชลซี ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้วูฟมาเละเลยนะครับ สี่สอง ครับคาบ้านนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแอสตันวิลล่าตรงกลางจะมีทางดักลาสลุยส์นะครับคุมจังหวะคุมเกมโดยหน้าเป้าเขาเจ้าประจำครับโอลิวัตกินส์ครับส่วนทางเชลซี จะมีทางมิโคไลมูดริกกับทางคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเรียกความมั่นใจขึ้นมาเยอะๆจากเกมล่าสุดนะครับเกมรุกคมกริบเลยนะครับส่วนทางเชลซีเละมาสองเกมติดแล้วก็สองเกมเนี่ยโดนไปแปดประตูนะฮะดูแล้ว น่าจะเสียความมั่นใจไปเยอะครับไม่ได้พอสมควรนะครับอาจจะต้องปล่อยมือจากถ้วยนี้ครับสำหรับโปเชตติโน่ครับแล้วกลับไปเล่นในเน้นในลีกก่อนน่าจะดีกว่าครับเพราะคู่นี้ผมว่าวิลล่าแข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วครับน่าจะดีพอจะเชือดเอาชนะเชลซีที่กำลังแกว่งเหลือเกินครับ สองหนึ่ง ครับ คู่สุดท้ายเราไปที่โกปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศเล็กแรกนะฮะในเวลาตีสามครึ่งครับที่สเปนนะครับไปดูแอตเลติโกมาดริดครับทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดว่านป่านะฮะเจอกับทางแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับห้าครับในลีกนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นบิลเบาเอาชนะ สองศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ราหมีนี่ดีกว่านะครับชนะสี่เสมอหนึ่งมาเสมอเกมล่าสุดเสมอทางเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนทางแอตเลติกบิลเบาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็รัวเอาชนะมายอร์กามา สี่ศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแอตเลติโกมาดริดตรงกลางจะมีทางซามูเอลลิโน่นะฮะแล้วเกมรุกจะมีทางเมมฟิสเดปายครับส่วนทางแอตเลติกบิลเบาตรงกลางอินยากิวิลเลียมส์ครับและหน้าเป้าเจ้าประจำครับกอกาคูรูเซต้าครับ ก็ต้องบอกว่าแอตเลติก ที่สนามว่านตาแห่งนี้ใครมาที่นี่ก็ผ่านยากครับ พวกเขาชนะ สิบหก จาก สิบเจ็ด เกมล่าสุดในสนามนี้นะฮะ และมีแค้นฝังหุ่นด้วย ต้องมาเจอแอตเลติกบิลเบาที่เกมเยือนฝืด เสมอมา สอง เกมติดๆแบบยิงใครไม่ได้เลยนะครับ เกมล่าสุดก็เสมอกาดิสมา ซึ่งเป็นทีมระดับกาดิสยังทำอะไรไม่ได้เวลาเล่นทีมเยือน แล้วมองไปที่ head to head เนี่ยมาที่ว่านตา ห้า เกมหลังโดนไปถึง สาม เกม เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้แอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านเป็นเกมเหย้าเยือนอย่างนี้เล่นในบ้านก่อนต้องเน้นที่สุดครับผมมองว่า เบื้องต้นแอตเลติโกมาดริดจะชนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับไมนซ์ครับจะเปิดบ้านเสมอทางยูเนียนเบอร์ลินหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่ เอฟ เอ คัพรีเพลย์ที่อังกฤษเนี่ยแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะเชลซีได้สองประตูต่อหนึ่งและคู่สตาร์ที่โกปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศเลกแรกนะฮะแอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ก่อนในเกมแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ